ทอดกฐินนะครับ
วันนี้พ่อหลวงพ่อก็ทำพิธีดับเทียนชัยนะครับ
นะไปที่ศาลา นะครับพระครูศรีธรรมนาถ
ในการสวดเป่าพยัญเกาะเพชรนะครับ
นะครับเวลาประมาณ
หลวงพ่อก็จะทำพิธีดับเทียนชัยนะครับ
สักเที่ยงครึ่ง นะครับเข้าไปเลยนะครับไปนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะจัดขบวน
โดยใช้ใบพลูนะครับ
จัดขบวน นะครับแห่ ผ้ากฐินในเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง นะครับไม่น่าเกินเที่ยงสี่สิบนะครับ
นี่ก็คือพิธีดับเทียนชัยนะครับ
เราจะตั้งขบวน ณหน้าพระอุโบสถนะครับ ช่วงนี้ มีหลายท่านถามว่าสายสิญจน์ที่คล้องหัวคล้องมืออยู่ที่เนี่ย ตัดเอาไปได้ไหมแก้ไปได้ไหมได้นะครับ ได้ ความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ว่า นาภรรยาผมเนี่ยหายจากมะเร็งเต้านมระยะที่สี่ นะก็ด้วย นะครับสายสิญจน์ของวัดสารภี นะครับตัดออกไปนะครับ แก้ได้ครับข้างบนเป็นเลื่อยกระตุกเอาไปผูกข้อมือป้องกันเด็กนอนผวา นะพูดผีปีศาจนะครับหรือเจ็บไข้ได้ป่วย นะภรรยาผมเนี่ยหายมาสิบปีแล้ว นะครับเป็นระยะที่สี่ครับ ระยะที่สี่ นะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ นะสายสิญจน์ที่เราโยงเมื่อกี้เนี่ยนะครับเก็บเอาไป นะเอาไว้บูชานะครับผูกที่รถ นะป้องกันภูตผีปีศาจมาทักทายป้องกันอุบัติเหตุเพศภัยป้องกันโรคภัยนะครับวันนี้ทุกคนได้ยันเกราะเพชรติดตัวติดไปแล้วนะครับนะเป็น เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องกระตุกครับ นะแก้ได้เลยนะครับ นะเอาเอาอันที่ผูกง่ายๆแก้ได้เลยนะครับ นะ มีลูกเด็กเล็กแดงนอนผวาผวาภูตผีปีศาจนะครับมาทักมาทาย นะครับเอาไปใช้เอาไปผูกนะครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
นะตอนนี้ทานอาหารกลางวันอีกรอบหนึ่งนะครับถวายพระคุณเจ้าพระภัตตาหารเพล
หนูมองเป็นเลขห้าเลขสอง
นะครับ เดี๋ยวสักครู่ประมาณเที่ยงครึ่ง
อ๋อเลข
นะครับไปจัดขบวน
เลขห้าเลขสองเลขเจ็ดเลขสาม
แห่ ผ้าพระกฐิน
ครับ
ใครที่รับนุ่งผ้าพระกฐินใครที่
นี่ครับพิธีเป่ายันเกาะเพชรก็เรียบร้อยนะครับ
นะรับเป็นเจ้าภาพไว้ไว้ สร้างประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆนะในห้องแอร์เย็นๆครับที่ศาลาพระครูศรีธรรมนาถนะครับนะไปนั่งที่โน่น
จบพิธี ท่านใด ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
นะครับเดี๋ยวเมื่อพร้อมแล้วแจกนะครับนะผ้าไตรอะไรอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตั้งขบวนแล้วก็จะแห่นะครับทีนี้ผ้าผ้ายันเกราะเพชร ผ้ายันเกราะเพชรที่หลวงพ่อเป่าเสกไว้ เราจะแจกเมื่อไหร่ครับเราจะแจกเมื่อ การทอดกฐินเสร็จเรียบร้อย นะในศาลา นะศรีสุธรรมนาถนั้นพอเสร็จพิธีปุ๊บเราเข้าแถวเดินออกมาเราจะได้รับของแจกสองอย่าง สามอย่างครับสามอย่างท่านที่ทำบุญไว้นะครับนะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตามบอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะมอบของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลนอกจากนั้นก็ยังมอบผ้ายันเกราะเพชรให้แล้วก็มีไข่ไก่อีกคนละสี่ฟองไข่ไก่นั้นพระครูศรีสุธรรมนาถได้ทำพิธีปลุกเสกแล้วทุกฟอง นะครับเอาไปต้มเอาไปใช้เอาไปหุงเอาไปต้มไปทอดให้ลูกหลานกินเรากินเพื่อให้ครอบครัวเราเจริญรุ่งเรือง นะครับนะเจริญก้าวหน้าแล้วก็ปีหน้ามาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดสารภีกันอีกนะครับ เจ้าของรถนะครับกอไก่ลอลิงแปดสามเจ็ดเก้า ราชบุรีครับนะมีรถไปบ้างนะครับนะช่วยขยับรถนิดหนึ่งนะครับนะคนที่อยู่ด้านในนั้นมีความประสงค์จะออกนะครับได้ยินเสียงนี้นะช่วยอนุเคราะห์ขยับนิดนึงนะครับ นะ
นี่ครับคือบรรยากาศของการเป่ายันเกาะเพชรแล้วก็ขายผ้ากฐินนะครับ
ถ้วยจานชามแก้วช้อน นะครับเมื่อท่านทานเสร็จเรียบร้อยแล้วมีถุงดำแขวนอยู่ตามเสาข้างนอก
นี่ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของการ
นะเราหยิบติดมือออกไปนะครับ
เป็นโรงทานนะครับเป็นโรงทาน
แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในถุงดำนะเพื่อให้โต๊ะเหมือนว่างคนอื่นได้กลับมานั่งได้ นะครับ อาหารวันนี้นะครับ นะอาหารวันนี้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงท่านผู้มีเกียรตินะครับนะคุณกโนธรเรา
นะครับคือบรรยากาศของโรงทานนะครับ ที่วันนี้ทอดกฐินนะครับ วัดสารภีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
คุณเจ้า คุณชโยเรา เราฮาเรนูและครอบครัวคุณสิริธรเขาเวียงจันทร์นะครับนะก็ต้มหมูรอบเช้าแล้วก็มีรอบกลางวันด้วยนะครับนะคุณ สุภัชชาหอมจันทร์คุณ สุ คุณสุกรรัตน์ จินดาพลนะครับกระเพาะปลานะครับนะอร่อยครับบอกหรือยังไม่รู้อร่อย แล้วก็คุณณรงค์ชัยกระต่ายอินและครอบครัวพะโล้ขาหมูพะโล้ไข่อันนี้แหมพะโล้เนื้อเนื้อหมูนะครับนิ่มทีเดียวนะครับนะห้างหุ้นส่วนจำกัด นะ โบนัสสปรายแกงเขียวหวานขนมจีน คุณเดือนเต็มคุณชลิตาชลิดานะครับเกิดกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใส นะครับตั้งใจจะทำสามร้อยชามแต่ปัจจุบันนี้มากกว่าสามร้อยชามแล้วนะครับ นะแสดงว่าอร่อยมาก นะครับ คุณสนอง คล้ายหนองรีคุณอำพรจันทวงศ์คุณวิรัตคุณทัศนีทองช่างน้ำสมุนไพร นะเป็นน้ำอัญชันเป็น เฉาก๊วย
ครับก็ขอ
นะครับและไอศกรีมนะครับ
ขอกด ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ คุณลำใยพระสมเด็จนะครับ
นะคุณหญิง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณอินเฟสนะครับ มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์นำส้มตำไก่ทอดมาร่วมด้วยช่วยกัน บริษัทจำกัด เอ็ม เอส โบราณแปดแปด